วันนี้เราเริ่มต้นที่เขื่อนลำตะคองนะครับผมก็เป็นเขื่อนที่มีกังหันลมเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่คิดว่ามากับคนที่เรารักแล้วจะแบบว่ามีความโรแมนติกดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ลุควันนี้ก็จะเป็นลุคสบายๆสีขาวรอดูตอนถ่ายภาพนิ่งกันนะฮะ สวัสดีจ้า
โอเค
เดี๋ยวมาถ่ายด้วยกันมา
เออดีมาก <laughs> โอเค
ก็หลังจากเราผ่านช่วงเวลาอันลำบากลำบนนะครับที่เราไปเที่ยวด้วยกันมาจะพาทุกคนนะครับมาดินเนอร์ด้วยกันนะครับมากินพิซซ่าด้วยกันเป็นหน้าเพปเปอโรนีคิดว่าน่าจะเป็นพิซซ่าหน้าที่ใครหลายๆคนแบบกินได้อะไรเงี้ย
ไปตะลุยอะไรมาบ้าง
ไปเจอมรสุมหนักมากฝนตกแต่ก็สนุกดีแบบว่าได้ adventure กับเธอจนถึงตอนนี้ฝนก็ยังไม่หยุดแต่เราก็ยังไม่หยุดเหมือนกันเราก็จะไม่หยุดถ่ายเหมือนกัน
แล้ววันนี้เรายังจะมีไปต่อไหม
ไปเที่ยวกันมาเสร็จแล้วมากินข้าวพอกินข้าวเสร็จปุ๊บเราก็ต้องกลับไปนอนใช่ไหมล่ะแต่ว่าเดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อน
แจ็คทำเหมือน อร่อยมากเน็ต เออใช่ปะใช่ปะใช่ปะ โอ้ย ถามหน่อย
อิ่มเลยเพราะว่ามากับคุณเธอแล้วทำไมคุณเธอทำแบบนี้ล่ะคะ ทำไมทำแบบนี้
เต้
แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จัก
ชื่อพายนะครับ เป็น Art Director ของ OTH Entertainment ครับ
พูดถึง Season Greeting ในครั้งนี้หน่อยมีคอนเซปต์ยังไง
Season Greeting ของปีนี้เนาะก็คือปีแรกที่ OTH ทำ Season Greeting ใช่ไหมครับ เป็น Your J เนาะก็เป็นแฟนหนุ่มของเราที่เขาพาเรากลับมาเที่ยวบ้านช่วงปีใหม่อะไรเงี้ยก็เลยอยากจะให้เขาโชว์ซิว่าแถวบ้านเขาเนี่ยมีอะไรดีเขาก็จะมีความสดใสตามสไตล์ของแจ็คกี้ที่ดูโตขึ้นมาอีกนิดนึงใช่ครับ
มีอะไรพิเศษไหมครับ
ต้องรอติดตาม เดี๋ยวทุกคนนะครับใครเปิดมาแล้วมีอะไรที่ผิดแปลกไปจากชาวบ้าน เตรียมตัวรับโชคจะหล่นทับ แจกทองหนึ่งร้อย
ไม่จะมีเป็นโพลารอยด์อะไรเงี้ยทุกคนได้ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับจึง
Season Greeting รอบนี้คือ คุ้มเงินทุกบาทจริง
จริงฝากด้วยนะจ๊ะ
ไม่มี restock นะคะ
ใช่จ้ะ ไปพักกินข้าว
เมื่อกี้เหลือมองกล้องนิดนึงอะไรแอบถ่าย
หลังจากที่เราพาทุกคนไปติดแกรมกันมาแล้ว เราจะมาปิดจบด้วยหมูกระทะ เย้หมูกระทะกับเขาใหญ่เนี่ยเป็นอะไรที่เข้ากันมากๆเลย
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โอลาลาแกลมปิ้งเขาใหญ่นะครับเงียบสงบแล้วก็มืดมากๆ บอกเลยว่าตอนเช้าจะสวยมากๆเลย เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมที่พักแบบชัดๆกันตอนเช้านะเขาจะมีบ้านที่เป็นวิลล่าแบบนี้ด้วย แล้วก็บ้านที่เป็นโดมด้วย ซึ่งอันที่เป็นโดมอ่ะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกัน เอาไปใช้ใน Season Greeting นะครับทุกคน
ลองแกล้งๆพยากรณ์อากาศพรุ่งนี้หน่อย
ก็เปิดดูแล้วจริงๆ เขาบอกว่าตกประมาณ 25% 25% นี่ถือว่าน้อยมากๆ หวังว่าพรุ่งนี้จะไม่ตกนะครับ โชคดีตอนเริ่มถ่ายนิดหน่อยที่แบบมันฟ้ายังโปร่งอยู่ที่ลำตะคองใช่ไหมล่ะ เราจะเริ่มกินได้ยัง
เรามีวิธีย่างแบบว่าในสไตล์เราไหม
วิธีย่างสไตล์เราต้องมาในธีมแฟนหนุ่มด้วยใช่ไหม
อ่าถูก
เราต้องย่างแบบ ทำอะไรกันฮะ แต่ว่ากินหมูกระทะที่เขาใหญ่เนี่ย feeling มันดีมากเลยนะ แล้วก็เหมาะกับเพลง Sunshine ด้วยครับ เพราะว่าท่อนนี้ร้องว่า ขอบคุณครับ editor
เมื่อไหร่จะลงหมูอะ
ฮะ แล้วก็ต้อง warm กระทะก่อนไง เริ่มลงเป็น3ชั้นก่อน
ทำไมถึงต้องเป็นสามชั้นก่อน
เพราะว่ามันอยู่บนสุด
หรืออนาคตอาจจะได้เห็นคอนเทนต์แบบ
เอา
เปิด outing บริษัทหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้
แต่ว่าเป็น outing ที่แบบพาทีมงานไป
outing แบบ
พาไปลำบาก
ไม่มีงานนะ
ลำบากกว่าวันนี้อีกเหรอ
<laughs> หัวใจของหมูกระทะนะครับ ก็คือน้ำจิ้ม ขออนุญาตโจ้ยนะครับ ผ่าน หมูกระทะที่โอลาลาแจ่มมากครับ ทุกคนมาลองได้นะ จริงๆแล้วอ่ะเรามาถึงที่พักอ่ะค่อนข้างช้าเลย แต่ว่าทางที่พักเขาแบบน่ารักมากมาเตรียมให้ อร่อยจังปาก อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับผมและนี่นะครับก็คือยามเช้าอันสดใสกำลังจะทาน breakfast ก็ตอนนี้มีเป็นเหมือนข้าวไข่ขยี้มีไส้กรอกมีแฮมแล้วก็มีข้าวต้มก่อนอื่นเลย ขอพาทุกคนไป ดู โดมสักหน่อย
ดู
เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้เข้าไปดูเลย จริงๆเมื่อคืนผมนอนที่วิลล่า
ในห้องใครเนี่ย
มีใครอยู่ไหมครับ ว้าว อากาศคือแบบว่าเย็นดีมากเลยอ่ะ
เปิด <laughs> เย็นขนาดนี้
<laughs> จริงๆก็น่านอนนะ ใครนอนห้องนี้
ถ่าย
โอ้พาย ก็ว่าทำไมเปิดแอร์ฉ่ำเชีย <laughs> อยู่สบาย เป็นเหมือนแบบกันแบบ glamping เบาๆอะไรเงี้ย อ้าว สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ผมมาผิดโดมฮะ
<laughs> ขอบคุณโอลาลาครับผมที่ให้เราได้มาพักอย่างสบายใจที่นี่ ฝากทุกคนด้วยนะครับผม Location แรกของเราในวันนี้ก็เป็นนอนในโดมก็เป็น feel แบบว่า นอนกับคนรักก็เดี๋ยวมารอดูกันครับว่า Your J ของคุณในลุคนี้จะเป็นยังไงนะครับผมไปดูกันเลย
ส่งเช้ายามเช้า ว่าเธอ
และนี่นะครับก็คือลุคต่อไปของวันนี้นะครับ เป็นลุคที่จะไปถ่ายที่คาเฟ่นะครับ หนุ่มผมลอน นี่ลุคมันจะได้ต่างกันเนาะก็ก่อนที่เราจะไปที่คาเฟ่กันเดี๋ยวเราจะไปเดินทัวร์ในที่พักนี้ก่อน เพราะว่าเราจะไม่ได้กลับมาที่นี่อีกแหละออกซิเจนตอนเช้า
งั้นระหว่างเดินทางเรามา mission กันแบบขำๆกันดีกว่า
ได้เลยครับ
ระหว่างชาไทยกับกาแฟ
กาแฟ
โดนถ่ายรูปกับชอบถ่ายรูป
ชอบถ่ายรูป
ทำไม
เราแบบว่าเป็น introvert ไงเรารู้สึกว่าเราถ่ายรูปน่าจะสนุกอะ
ระหว่างมาเที่ยวสองคนกับมาเป็นกลุ่ม
มาเป็นกลุ่มครับ
ทำไม
เพราะว่าสนุกครับแบบอย่างที่มาที่เนี่ยเขาใหญ่เราก็มากัน6คนเนาะก็สนุกดี รู้สึกว่ามาเป็นกลุ่มเนี่ยแหละ
ขึ้นเขากับไปน้ำตก
ไปน้ำตกครับ
เพราะว่า
เพราะว่าเป็นที่ที่ไม่ค่อยได้ไปบ่อยอะไรเงี้ยเขาว่าไปบ่อยแล้วแต่ว่าน้ำตกยังไม่ค่อยได้ไป
นี่แปลว่าวันนี้เราจะไปน้ำตกกัน
ใช่เดี๋ยววันนี้เราจะไปน้ำตกกันเราจะพาทุกคนไปดูธรรมชาติเดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่าผมไหวไหม
วันนี้เราจะมีแบบซีนแบบว่าเล่นน้ำตกไหม
ถ้าไหวก็จะเดี๋ยวจะลงน้ำตกให้ทุกคนดูนะครับ <laughs> โอเคฮะแต่ตอนนี้ไปเดินเดินไปขึ้นรถก่อน เดี๋ยวจะเอาของไปเก็บ Let's go และตอนนี้นะครับเราก็ถึงที่โมโนแกรมนะครับผมเห็นว่าที่นี่แบบที่ถ่ายรูปสวยดี และประเด็นเลยก็คือมีกาแฟ เดี๋ยวเราไปเข้าไปสั่งกาแฟกันก่อนไปเติมพลังงานก่อนที่จะมา snap รูปกันนะครับทุกคน และตอนนี้นะครับเราก็ถึงที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วนะครับผมวันนี้เรามาในลุคธีมสีชมพู เหมือนมาถ่ายเป็นพรีเวดดิ้งเหมือนตรงนี้ location นี้จะเป็นโลที่แบบว่าเขาชอบมาถ่ายรูปแบบพรีเวดดิ้งกันบ่อยๆอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเลือกโลตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำเนาะที่อุทยานเขาใหญ่เมื่อกี้ขับรถขึ้นมา เจอต้นไม้ล้มด้วยน่ากลัวมากทุกคน
อันนี้คือแบบว่าแบกตู้เสื้อผ้าขึ้นมาที่รถด้วยมั้ย
ใช่แบกตู้เสื้อผ้ามาด้วย จริงๆ อยากให้ photobook อะเล่มนี้มันแบบว่ามีความวาไรตี้เนาะมันมีทั้งแบบว่าเล่นๆบ้าง มีแบบว่าที่ดูธรรมชาติมากๆ มีแบบที่ดูจริงจังมากๆ อย่างเช่นลุคนี้ ให้มันมีหลายๆแนว
รอบนี้แจ็คกี้เป็นสไตลิสต์เองด้วยหรือเปล่า
ใช่เป็นสไตลิสต์เองด้วย แต่ว่าก็พายก็มีแบบว่าคิดธีมหรือว่าแบบว่า reference คร่าวๆมาให้ว่าแบบลุคนี้อยากได้clean clean คอขาวๆลุคนี้อยากได้แบบ ง่ายๆ สบายๆแบบแค่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นก็พออะไรอย่างงี้สุดท้ายแล้วก็จับมาจับ match กันเองฮะแล้วเราไปเริ่มถ่ายกันเลยดีกว่า location ก็คือณที่แห่งนี้เลยนะฮะเป็นหัวมุมนะครับสามเหลี่ยมแหลมใช่สวยมากแล้วแบบพื้นดินกับระดับน้ำนี่คือเท่ากันเลยต้องระวังฮะคลื่นแรงเมื่อกี้ ไปดูบรรยากาศตอนถ่ายกันดีกว่าครับ และตอนนี้นะครับเราถึงที่น้ำตกเหวสุวัตแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเดินลงไปน้ำตกจริงๆอ่ะที่นี่อ่ะแจ็คกี้อ่ะเคยมาแล้วรอบนึงมาถ่ายรูปเล่นกับเพื่อนเนี่ยว้าวได้ยินเสียงน้ำด้วยอ่ะทุกคนได้ยินไหม ตอนนี้อากาศแบบว่ากำลังแบบเย็นกำลังดีอ่ะน่าจะประมาณ25องศาเรามาพูดถึงลุคของ เซตนี้กันดีกว่าเซตนี้เป็นลุคแบบว่าสบายๆแต่ตอนนี้ตากล้องจะล้มแล้ว
ลงละยากมาก
รอดูครับว่าภาพจะสวยขนาดไหนผมว่าเซตนี้น่าจะออกมาจึ้งแน่นอนลุคเกือบสุดท้ายแล้วลุคก่อนสุดท้ายลุคสุดท้ายก็คือลุค คิดว่าทอสคาน่าถ้าสมมติว่าเราไปทันนะเราก็จะไปนั่นแหละฮะเดี๋ยวขออนุญาตเดินลงน้ำตกสักครู่นะครับเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุ ลงมาเจอกันข้างล่างเลยครับ สุดท้ายนี้ผมก็ได้กลับมาที่คฤหาสน์สุดหรูของผมนะฮะก็มีน้ำตกให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันก็ตอนนี้นะครับถึง location สุดท้ายที่เราจะมา ถ่ายรูป Season Greeting ของเราในวันนี้แล้วนะครับตอนนี้จะเป็นลุคแบบว่ามาแบบว่าดินเนอร์แบบใส่เสื้อเชิ้ตง่ายๆกางเกงขาสั้นแล้วก็รองเท้า คัชชูนะครับผม ใช่เป็นลุคลูกคุณยังไม่ค่อยอยากไปจากเขาใหญ่เลยตอนนี้คือแบบอากาศดีมากกำลังแบบเย็นดีด้วยแล้วก็ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกแล้วเราได้กลับมาที่ทอสคาน่าอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันว่าภาพนิ่งวันนี้ของเซตนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม เย้จบแล้วนะครับสำหรับการถ่าย Season Greeting ในครั้งนี้นะครับบอกเลยว่ารูปออกมาส่วนตัวผมชอบมากๆแต่ว่าไม่รู้ทุกคนจะชอบหรือเปล่าถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็ต้องกด pre-order กันนะครับผมบอกเลยว่า Season Greeting ครั้งนี้เราแบบเต็มที่มากๆสนุกกับการถ่ายครั้งนี้มากๆเป็น feel เหมือนแบบพาทุกคนมาเที่ยวด้วยกันจริงๆอะไรเงี้ยจริงๆมันมีความพิเศษหลายอย่างมากๆเลยใน Season Greeting ตัวนี้เนาะก็ไม่ว่าจะเป็นการ์ดหรือว่าโพลารอยด์ที่แบบว่า จะปริ้นมาจากอันนี้เลย มีแค่ใบเดียวบนโลกเท่านั้นนะครับผม ก็เป็น 2 วันที่ลุ้นๆมากกับฟ้าฝนอะไรเงี้ยแบบตะลุยแบบแดดตะลุยฝนกันมาแบบหนักหน่วงมาก แต่สุดท้ายแล้วเหมือนทุกอย่างก็เป็นใจไปหมดให้แบบว่าให้ Season Greeting ครั้งนี้แบบออกมาดูโอเค อะไรเงี้ยก็ตั้งแต่ตอนกังหันที่แบบว่าเออยังพอมีแสงให้เราแล้วพอแบบฝนตกเราก็ได้อ่ะเราได้คอนเทนต์แล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ ร่วมชมบรรยากาศนะครับผมผ่าน photobook ผ่านรูปภาพที่ผมถ่ายนะครับรูปภาพที่ทุกคนแบบตั้งใจทำกันมานะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะฝาก Season Greeting นี้นะครับไว้เป็นของขวัญให้กับทุกๆคนนะครับผมขอให้ปี 2025 นะครับของทุกๆคนเป็นปีที่ดีนะครับผมขอให้เจอแต่คนที่ใจดีนะครับ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขอให้ร่ำๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรงนะครับผมขออะไรสมปรารถนาทุกอย่างเลยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ โยเช บ๊ายบาย